ค่ะวันนี้จะไม่ได้จะมารีวิวของเล่นหรืออะไรฮะ เพราะอันนี้ขอเนี้ยไม่รีวิวนะ เป็นรูบิกพีระมิดนะ อันนี้ขอไม่รีวิวนะครับ วันนี้จะมารีวิวนี่ Mysnaxx ขนมของพี่มายเมทเนนะครับ วันนี้ที่เราจะให้ลองกันเป็นรส sour cream และชีสนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองกินกัน ผมไม่เปิดให้ทุกคนดูนะ เดี๋ยวหิวกัน เพราะนี่ก็กลางคืนแล้วครับ นี่ ชิมดิ
จุดเกิดเหตุพอผ่านมาถึงแถวเนี้ย
อืม
มันก็ใกล้กับบ้าน
อร่อย นี่ มันเป็นรสอย่างนี้ ของพี่ใหม่เนี่ยครับเนี่ย
เสร็จปั๊บใน
อร่อย
มอเตอร์ไซค์
บอกเลย
กลับมาผ่าน
มีสองรสนะ เดี๋ยวค่อยถ่าย EP ต่อไปนะฮะ
ภรรยาแกเห็น
เขา ให้เหลือสองรสชาติก่อนเดี๋ยวจะรีวิวจะดูกันเลยว่าจะรีวิวรสอะไรแล้วคู่ครับ นี่นะครับอีกสองรสรสที่สองจะเป็นรสเกลือทะเล เกลือทะเลเนี่ยเอาให้ดูกันใหญ่ๆหน่อยเกลือทะเลนะครับ แล้วก็ อันนี้ รสบาร์บีคิวนะครับผม ที่ผมกินอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็น รสsour cream and cheese นะฮะ อร่อยเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะ อร่อยจริง เหมือนแบบเอาง่ายก็เทียบกับเลยแบบ เห็นโคตรอร่อย อร่อยจริง อร่อยจริง อร่อย นะครับรสชาติรสเกลือทะเลนะ แล้วก็รสบาร์บีคิวฮะแต่ขอยังไม่แกะวันนี้นะ เดี๋ยวจะรีวิวใน EP ต่อไปฮะก็ EP 2เดี๋ยวผมจะรอนี้แล้วก็รสชาติรสเกลือทะเลครับ แล้วรสชาติจะเป็นไงนะนี่ ผมจะสปอนเซอร์ให้พี่ มายเมทเนท ด้วยแล้วกันนะ ขนม Mysnaxx นะครับ ก็ห่อก็ไม่แพงมากนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมีอีกอันหนึ่งของพี่อูจุนนะครับ เดี๋ยวมานะครับสักครู่ นี่นะครับ อีกอย่างหนึ่งจะเป็นไฮโยเจลลี่นะครับ ลูกอมเคี้ยวหนึบครับ มีรสองุ่นเขียว มีรสบลูเบอร์รี่ แล้วก็รส โคลานะครับ ลูกอมเคี้ยวหนึบเนาะ กลิ่นโคลากลิ่นองุ่นกลิ่นบลูเบอร์รี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นของพี่อูจุนนะฮะ
แล้วล่าสุดคือ
อูจุนไฮเอ็นนั่นเองนะ
ได้มานะฮะ
ดูสิเขามี
วงจรปิดภาพสุดท้าย
YouTube อะไรเขาไหมพวกเว็บไซต์ของเขาว่า YouTube ของเขาน่าจะไม่มีนะ นี่ครับ เดี๋ยว อันนี้ค่อยรีวิวแล้วกันเนาะ มันอร่อยเกินนะฮะ แต่ว่า ต้องแช่เย็นนะ เดี๋ยว
กลับออกจากร้านไป
เราค่อยรีวิวกัน EP หน้าๆนะครับ หลังจากจบ Mysnaxx นะก็ประมาณนี้ครับ